อย
ดอกไม้อีหยังอันนี้
จักอย่างนั้นมันมีดอกน้อยในดอกใหญ่เนี่ย
อาซาจะย่านวงอยู่บ่
ไป
นี่ เอาบ่
ไหน เยอะไอ้ ไม่เอาอะไร
<laughs> เอาสิจับไปให้เจ้า
อย่า อย่า
อาซา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
อ๋อเฮ็ดหยังอันนี้
เนี่ยนี่แหละมันโหกมันเหือ
เนี่ยมันหกมันเหือเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ได้ไปไหนก็เก็บมาละ
โดยเก็บเบิ่นแหละอาซาแถวนี้นะนี่เบิ่งนี่
เห็นมันเต้นแน่
ก็เหยียบเบิ่นเลย
มาแต่เรียกเมื่อยก็มาล้างถ้วย
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่สุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้ก็มาอยู่บ้านไสบุญเด้อโดยมื้อนี้ก็แวะมาหาไอ้ซาเพิ่นคือเก่าพี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะโอ้กะลุกกุกกัว <laughs> โดยอยู่เฮือนมื้อนี้ก็เพิ่นอาจจะบ่ได้ไปรับจ้างทางใดดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพิ่นเฮ็ดก็อยู่ใกล้ๆเฮือนนี่แหละเนาะเด็กทางออกไปเลย เพิ่นรับจ้างเฮ็ดมัดเหล็กนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละแล้วก็ ก่อกำแพงบ่พี่น้องเนาะน้องอาตีก็บ่เห็นเพิ่นโดยเดี๋ยวก็สิเข้าไปหาไอ้ซาเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ โดยพี่น้อง บรรยากาศเนาะแดดๆเลย โอ้แต่เพิ่นเฮ็ดอีหยังพี่น้องไอ้ทางนั้นกะ อ้าวสบายดีเด้อทางนี้
เอออันนี้
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปอันเฮ็ดเวียกแน่นี่บ่
บ่ไป
ผักบ่มื้อนี้
คนลงมา
อ๋อเจ้าของเพิ่นบ่มา
นั่น
โดย บ่เคยสาเพิ่นกับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะ รอ มีตัวเล็กนำแพงสุดยอดเลยแพงแฮงอีหลี <laughs> อ๋อสบายดีซะ
โอ้ยสบายดี
อ๋อเฮ็ดหยังอันนี้
เนี่ยนี่แหละมันโหกมันเหือ
เนี่ยมันหกมันเหือเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ได้ไปไหนก็เก็บมาละ
โดยเก็บเบิ่นแหละซะแถวนี้นะนี่เบิ่งนี่
เห็นมันเต้นแน่
ก็เหยียบเบิ่นเลย เมียนเป็นระเบียบเนาะ ทั้งรวมก็จะเป็นอันแนวเพิ่นหายทานเด้อพี่น้องเนาะกระเป๋าหายทานหั้นนะ
กระเป๋าหอยทานนี่แหละ
โดยเตาคือมี3อันบัวซะเฮ็ดหยังแน่นี่
โอ้ นี่แหละเนี่ยหมดข่าวก็ตามก็ไว้นี่
โดย
เนี่ยเป็นระเบียบ
มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ <laughs> อืม
แหละ
อันนี้ก็จะเป็นหม่องเพิ่นแบบเมียนหมอแหกเด้อพี่น้อง
แม่นเมียนหมอแหง
เพราะว่ามันบ่มีแนวตั้งเนาะซะเนาะ
แม่น
มันบ่มีแนวตั้งนะพี่น้อง
แม่น
ถ้วยบวงเพิ่นก็จะเมียนแบบนี้
นี่แหละ
เวลาก็บ่ค่อยมี
เวลาก็บ่ค่อยมีได้พี่น้องเลย
<laughs> มีแต่ไปเฮ็ดเวียก
มันจะไปเบียกตลอด
โดย
บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง
หากินกุมปากแล้วเนาะ
แม่น
เก็บแป้นไปเลยเด้บัดนี้
แม่น นี่แหละ เก็บเปลี่ยนใหม่ ก็สิล้างถ้วยให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ล้างถ้วยให้พี่น้องเบิ่งแป้นน่ะเด้บัดนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเนาะทำความสะอาด
แม่น อยู่เพื่อนก่อนมื้อนี้
อันนี้ก็มีแต่กระเป๋าหายถ่านนะพี่น้องแถวนี้เนาะ เต็มเลย แช่ล่าง
แห้งคือเก่าได้น้องละเตยน้ำเจซาน นี่แหละ
ยังแห้งคือเก่า
แม่เมียนอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยเนาะ
ล้าง
มาแล้วบ่มีเวลามื้อเช้าก็ไปขุดละหัวให้เพิ่น
ขุดอยู่ไสน่ะ
นี่กับมุงนี่เลย
ใกล้ๆนี่บ่
แม่น ใกล้ๆนี่แหละพอได้เงินปีหนึ่งปีใหม่น้องลาตีเอ้ย
ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วเนาะ
ใกล้ได้นี่
<laughs> ลูกไผนี่นะ
นี่แหละ ลูกบ่เล้า เจ้าของมันก็ไปขาย
แทงดูแทง
ให้บัดนี้ให้
ก็สิล้างให้นะล่ะ มื้อนี้บ่ไปแต่คุณแล้วหัวบ่เจ้านะ
มาแล้วมา
มาเลย
แล้วเรียบร้อยเลยนั่นแรกก็มีแต่ไปฟังรักมัน
อยู่ไสน่ะ
นี่ใกล้ๆนี่ บอกใจน้องลาตี้จากใจย่าน้องลาตี้ว่าอยู่ใจอยู่วันทาง
เพิ่นตัวอะไร
ยังไงเนาะอย่าลิ้นมุกอีกอย่าให้น้องลาตี้อันไปหาน้ำมาหอก
ถอกบอล
ของเรา
อ๋อ
ยังไงน้องลาตี้ลิ้นมุกก็ปเกษาอีกได้เหมือนเห็นพี่น้องเลย ยังไงเพิ่นนำห้าห่อห่อพี่น้องเลย
วันนี้เพิ่นล้างถ้วยล้างจานเพิ่นเด้อพี่น้องทำความสะอาด
แม่น มาที่คุณละหัวพี่น้องเลยบ่ได้อยู่ดอกกันนี่นะ
มาแต่ขุดคุมหัวแล้วก็อยู่มาล้างถ้วยอีกเนาะ
แม่นบ่มีเวลามัน เฮ็ดหยังเฮ็ดจะนอนกระปุกมันให้เพิ่นอีก
ปลูกมันไม่ใช่นะ
นี่นะใกล้ๆนี่นะ
ไม่หนีนะบอก
แม่น จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย มาแต่เวียกเมื่อยก็มาล้างถ้วย
ล้างถ้วยต่อ
แม่น
น้ำถอกใส่ได้บ่วะ
แม่น มาแต่ก็เราหวดมานั้นบ่ค่อยมีเวลาบันไดพี่น้อง
อันไปขุดได้จักคุ้มสาวนี่นะ
หลายคุ้มเติบ
บอก
แต่ว่ามื้อแลงยายรักหัวใส่
สอนใส่เบื้องทางนี้บอก
แม่น
บ่เคยเห็น นี่
แหละเนาะ
ไปฟังลำ
เสียงผู้ใดเด้มันคือมาม่วนแท้ ยังอีกปีใหม่ก็ยังอีกบ่ลดแน่นอนตีเนาะ
อืมยังบ่โดน
ยังอยู่ มันจังมื้อว่ะ
นี่วันที่1บ่
แม่น
แม่นบ่วันที่ 1วันจันทร์
แม่น
เขาบ่ฮู้แล้ว
ให้อันนั้นเด้เนาะ มันภูมิตาสิดินในเคซาเด้อยากอันนั้นก็มาเพิ่นเด้เนาะ
โทรมาผู้ชื่อดินให้บ่
แม่น แม่น อยากให้อยากอันนั้นอยากฮดต่อฮดตีนในเพิ่นน่ะนะ มันก็บ่มาหาเกซานี่บ่เนาะ จมหาแม่เด้อพี่น้องเอ้ยแม่ผู้ซื้อดินให้เกษานี่เด้อพี่น้อง
สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะ
แม่นนะคิดฮอดเพิ่นอยู่
ฮอดตลอดหั้นแหละ
แม่น แต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่นกันนะเนาะคิดฮอดเพิ่น
โดย
จำเป็นแม่เจ้าของนี่แหละ คิดฮอดอยู่ได้เลยว่าเพิ่นมานี่ มาเพิ่น แม่เมนูคำซ้อนบ่
โดย
คิดฮอดเพิ่นอยู่
ถ้วยจานเพิ่นเนาะ
ตกมาปีใหม่มานะคิดฮอดเพิ่นอยู่ได้แหละ
มีแต่ กินฮอดแล้วเนาะกินเห็นบ่
คิดฮอดเพิ่นแต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ อวยพรปีใหม่แหละให้เป็นลมโพมใส่ลูกให้เต้านี่แหละ
โดย
ทีนี้บุญคุณของเพิ่น มันสร้างเฮือนสร้างซ่านให้น้องลาตีเอ้ย
โดย
คิดฮอดเพิ่น เพิ่นก็บ่มาหาที่ซ่านนี่บ่เนาะ
<laughs> จมให้เพิ่นมาหาบ่
แม่นจมให้เพิ่นมาหานี่ จมให้เพิ่นมาหา
น้อยมาหน่อยนะมาอยู่น้ำเอื้อยสา <laughs> เหมือนกันล้างเก็บถ้วยเก็บจานมาล้างเนาะ
แต่ว่า มาแต่เวียกนะพี่น้องเอ้ย
โดยมีแต่ไปเนาะแต่ละมื้อ
มีแต่ไปนี่แหละอันที่ก็ไปหาหล่อถ่ายคลิป เฮ็ดหยังก็ถ่ายลงพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีวันพัก
แม่น ไปไปเยือนไปเรื่อยๆคือเราขายโอ่งพี่น้อง
<laughs> โดย ถ้วยจานเพิ่นพี่น้องเนาะเก็บมาล้าง
กินมาล้างอันนั้นทำไมวะไอ้พี่น้อง
<laughs> นี่ เพิ่น โมตีมิ มีแต่เห็ดเดี๋ยวนี้
นี่มันตีว่าเดี๋ยวเก็บดวงบ่
เห็ดหลายแท้ยังบ่มี
บ่เที่ยวนี้นะเริ่มเลยได้เนี่ย
มีบ่งแล้วบ่
แม่นเริ่มเลย มาเก็บเด้อ
มีก่อนมีหลายๆก่อนจะสิมาเก็บ <laughs> น้ำเจ้าใสๆเนาะ เป่งไว้พี่น้องเพิ่นก็เมียนล้างถ้วยล้างจานแล้วโหแน่นะกะ
เป่งไว้ ตัวนั้นน้ำพ้นนะตัวนั้น นี่แหละ
หมอแหกแต่กระโปะ พวกเมียนในแดดจะแห้งไว ล้างหม้อพี่น้องเอ้ย
ล้างหม้อเป็นสากระเป๋าอันนี้บ่มีหมุงไหวเด้ ในกระเป๋ามุงนี้
มีแต่มองอันนั้นแหล้วพี่น้องเนาะ หม้อก็ดำและใส่ดนล่ะ มื้อนี้ได้หยังกินไอ้สามื้อนี้
อ๋ออันนั้นแกมึงมีบ่ได้ออมซ้ำบ่คันออมก็ใส่เปรก
อ๋อ
คงว่าคำเด้
ผักคะลำเนาะ เพิ่นบ่ให้กินปลาแดก
หอยกินเลย เอาได้ หายกันแล้วบัดนี้
<laughs> แล้วบ่บัดนี้
แม่นแล้วนะ
สะอาดแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เพิ่นก็เอาโอกาสมาล้างถ้วยล้างบ่วง มาแต่ขุดคุ้มหัว ปะแม่นในแดดแล้วจังแห้งไวนี่
นี่แหละ นี่ก็งมไปบ้านนี้นี่ นี่แฟนละบ้านนี้ มันหยังนอน
แฟนน่ะเด้
โอ้รถอันนี้
โดย
นี่ก็ไปตื่นเนื้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็สอบหายทานเกซ่านี่แหละ
กระเป๋าหายถ่านเนาะ <laughs>
หมดแล้วเป็นยามทานแล้วนะหมดแล้วไอ้เที่ยว
โดย
นี่ก็มาตากไว้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเปียกตากไว้อยู่นี่พี่น้อง
เปียกตาเครื่องอันนี้เนาะ
แม่นเปียกตากเครื่อง
โดย
มาแต่คุ้มๆเมื่อเช้านี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มีเวลาไปขี่เพื่อนพี่น้อง แล้วแล้ว
แล้วเด้เพิ่นล้างถ้วยล้างบ่วง
แม่น แม่น นี่ยังนอนนี่โกโก้บ่นี่นะ
โกโก้
หักนะโกโก้
นี่คือบ่กินชาเขียวบ่
เอารถ <laughs> ห่อ
เงินขม ถ้ามักกินแนวขม
อืม
อืม
กินแล้วมันก็
อันนี้นะกินฮอดน้องน้อยเนาะเห็นเพิ่นโทรมาตลอด
คู่
อืม
ได้พี่น้องเลยเนี่ย
อืมเพิ่นโทรมาหลิ้นอยู่บ่
แม่นโทรมาเล่นอยู่
อืม เพราะว่าเราก็บ่มีโทรศัพท์แต่มาพี่ก็บางทีก็เพิ่นไปเรียนหั้นนะ
อืม อืม
อันมีหน่วยเดียวแล้วมันโทรหาบ่ได้พี่น้อง
อืม
มาก็มีแต่ยืมโทรศัพท์หมู่โทรหา
แม่น
อืม เพราะว่าเฟซเจ้าน่ะมีเฟซน้องเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
อืม
กินฮอดมันกินฮอดเพิ่นอยู่ กินฮอดผู้แลเพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้อยู่พี่แลเนาะกินฮอดเพิ่น
โดย
ปีใหม่มาแหละอยากชมมาชมมาเพื่อนนั่นนะ
โดย
แม่ว่าจะห้อยดอกไม้ของพ่อนะ
อืมคือพระนี่บ่
<laughs> บ่ได้เห็นคือผ่านนี่นะ
เอาพระและอัน
แม่นก็เศร้านั่นบุญคุณของเพิ่นนั่นนะ
หอยดอกอืมโดย
ของข้อเพิ่นนั่นนะ
แม่หอม
อยากเอาน้ำฮบน้ำหอมโปรตีนเพิ่นนะ <laughs> วันนี้ก็อยากพามีท่าน
โดย ว้ามื้อนี้บรรยากาศด้วยซะเนาะ
แม่น
แดดอีหลีต้นมะม่วงเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ยโห
แม่นของแม่มันซื้อให้นะเอ้าคือว่าดอกนี่น้องละตี
อืม ใช่
แม่นบ่วะไปเบิ่งไป
เห็นบ่ เห็นบ่
ดอกไปแล้วนี่ไง นี่เด้โอ้ยดอกอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่
ใช่ อ
อ๋อืตัวดอกดอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ม <laughs> บ่
ของเมนูกำซอสเพิ่นซื้อมาให้ได้ดอกอะไรพี่น้องเอ้ย
ดอกมะม่วง
แม่นนี่น่ะนี่ป้าดอกนี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่
อืม
ดอกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
มะม่วง
มันดอกม่วงมันยังเนี่ย
มะม่วงหยังน้อพี่น้องบ่รู้จักเลย
จักนะ มันดอกอะไรพี่น้องเอ้ยแม่เอ้ยดอกอะไรม่วงจะซื้อมาให้ลูกก็ได้แม่เอ้ย
งามเนาะอีสานเนาะ
เพิ่นซื้อมาให้เพิ่นซื้อมาปลูก อันนี้ก็กอกกันลูกปลูกเองเนาะกันนี่นะแม่เอ้ยนะ
อืม อันน่ะปลูกเองเจ้าเนาะ
แม่นปลูกไว้กินนั่น <laughs> แล้วมันก็มาเนี่ยโอ้ยดอกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ต้นมะม่วงเพิ่นมีต้นเดียวนี่แหละ
แม่น แม่นพวกกระถินก็ปลูกเองนั่นพี่น้อง
เนาะ ปลาทางหลังก็มีพี่น้องอะบ่แม่นต้นเดียว
อันนี้พวกกระถินอันนี้นะปลูกเองนั่นนะ
อืม
ปลูกพอได้เด็ดกินพี่น้อง
งามแฮง
เดี๋ยวนี้ละมังบัวพี่น้องเอ้ยเนี่ย ปลูกไว้ไล่คุ้มเติบ
บ่ ปลูกมังบวบบ่ทางนี้
แม่น อันนี้นะปลูกพวกดอกไม้คนนี้นะเที่ยวมาเนี่ย
อืม โดย
นี่เด้เบี้ยใบนี่เบี้ยดอกไม้นั่นรุ่นดอกหน่อย
ดอกไม้อิหยังอันนี้
ยักอย่างนั้นมันมีดอกน้อยในดอกใหญ่เนี่ย
อาซาจะย่านวงอยู่บ่
ไป
นี่ เอาบ่
ไหน เยอะไอ้ ไม่เอาอะไร
<laughs> เอาสิจับไปให้เจ้า
ยะ ยะ
อาซา
เว้ยเว้ยเว้ยยานยานยาน
เพิ่นย่านบ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้สา
หมดแล้วก็มองหน้าคนนี้
ใส่บ่งกระเล่นตัวใหญ่ๆนะวะ บ่งใหญ่ๆ ส่วนหลาย
เนี่ยบอกแล้ววันนี้นะ
ส่วนหลายเพิ่นเด่นสิมีเนาะในต้นดอกไม้นี่เนาะ
นี่กูก่อนนี่เนี่ย
จะย่านบ่งบ่
บางลูกเบิ่งนี่ดูดอกดู พึ่งห้าพึ่งห้าดู
มันบ่มีต้นนี้
กิลินหมูก็นอนตีนะ
อยู่นี่ อันนี้ก็ต้นมะเขือพี่น้องมะเขือคืนเนาะ
นั่น
ใส่หม่ำซีนเห็นเพิ่นเฮ็ดแซ่บเลย
แต่ก็ปล่อยมันแก่
เลยเอาเวลาจะไปเก็บอันนอนอันผีเสื้อนะบ่ย้านบ่สาบงนะ
บ่ก็บ่ได้ย้านแต่ว่าตัวนี้มัน เอาบ่ได้ดอกตัวนี้มันเป็น
<laughs> ตัวนี้
ปลาตัวพี่น้อง
นี่ มันจับอยู่ในอันนี้
นั่นหลายโตแต่ว่าน้องละตี
แม่นี่มันจับอยู่ในอันนี้
นี่นะนี่นะนี่ หมดเลยบางนาวหอย
ไอ้สาวมันป๊บบง
เบิ่งเบิ่ง เอาอัน เจ้าในต่อยลงบ่จักบาทนี่
ต่อยลงดู ต้นมะนาวบ่นี่นะ
ลงแม่
แม่นบ่ซะ
แม่น
ต้นมะนาวอีหยังเบิ่งดมดู
เยอะเอ้ย
หอมหอม
แม่นนะต้นมะนาวใหญ่พี่น้อง กระพองของปลาลอยเอาให้พี่น้อง
ตัวบ่งกัดเบิดเนาะใบมันเนาะเหี่ยนเบิดเลย
เลย เขียนมาเลยพี่น้อง นะ
<laughs> บางคนกับป๊บบ่งก็มีนะวันนี้
นี่ก็อันนั้นเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก็จะจำมันมากะ
นี่ซะ
เย้ย
นี่ต้นดอกไม้เนาะพี่น้องทางนี้ก็เพิ่นปลูกดอกไม้ไว้บ่ดอกไม้อันดอกอีหยังว่าเพิ่นเอิ้นอันนี้
ดอกไข่มุก
ดอกไข่มุกบ่เพิ่นเป็นเน็บขนักเบ้งแม่นบ่เอ้ามื้อนี้วันศีลบ่มื้อนี้
แม่น เห็นเขาทายกันเบ่งบ่
เห็นมันขายดอกไม้หลายๆเด้
มันสิแม่นติ
เพราะว่าเฮามาทางอันทางบรรทัดเด้
โอ้ยอยากจะเห็นดอกดอกม่วงดอกพี่น้อง
แต่ว่าได้สิได้กินหมากอะได้ซะเนาะ
แม่น
<laughs>
น่าบ่ได้กินมันหมักเฉย
น้อย นี่กองแห่ทรายเพิ่นนี่ก็หลายหลายพี่น้อง
ยังบ่ได้ตอบไว้อยู่
เลย
นี่ก็มังย่อมพี่น้อง ก็มังย่อมก็แม่ไปซื้อมาให้แล้วนี่ก็
เลย
มีอยู่ได้เนาะก็แต่ว่าเบี้ยมันนี่นะ
เบี้ยอันเบี้ยผักนางตู่นี่บ่
ลายเบี้ยเติบได้นี่พี่ แม่น แต่ว่าจงไว้มันหล่นลงนี่
เลย
นี่มีลายเบี้ยเติบอยู่นี่
<laughs>
อย่าบอกนั่นอันนี้ก็มีอัน
มีบงบ่
<laughs> บอก
เออ
ลายอยู่พี่น้อง
<laughs> มีบ่งตัวใหญ่ๆหั้นนะคักเนาะ
นี่แบบ
บ่งเพิ่น
เฮ้ยหยาปรุงขึ้นเลยพี่น้องเลยลูกมันตายก่อน
มี หอนหญ้าเนาะแถวนี้กะ แต่ว่าเฮาอยู่แล้วมันก็บ่ค่อยหลาย บ่ค่อยมีปานใด
ลกก่อนพี่น้องเลย อันนี้ก็เป็นมังนัด ไอเสียงหน่อยเอามาให้
อ๋อแล้วก็ปลูกเลยบ่
แม่น
ต้
ยันว่ามันได้กินก็มีได้น่ะ
นหมักนัดเนาะ
แม่น
<laughs> หญ้าอันนี้หามักเกิดได้หญ้าอันนี้
แม่นหน่อยๆนี่นี่เลย
เอ้าอันนี้ต้นหยังซะซะหมักนาวบ่ ใบ
แม่น
เฮาคิดว่าใบอันแม่งก็ใบมักถูๆ
คือว่าก็มาเกี่ยงคือว่าอะไร
กลมเกลี้ยงหน่อยวะ มื้อนี้เพิ่นก็มาแต่ขุดลักครัวพี่น้องก็มาล้างถ้วยล้างจานเนาะ
แม่น
ทำความสะอาด <laughs> มาแลงก็สิไปอีกบ่ซะ
ไปยายละหัวให้เพิ่น งานก็มาเกิดเธอได้พี่น้องไงนี่
หญ้าจักหญ้าหยังเพิ่นเอิ้นเนาะ
เอาไปสูบกินบนรองตี
สูบกินได้บ่
มันบ่เบื่อบ่
<laughs> สิสูบกินหญ้าแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะไอ้สาเพิ่นนี่
น้องบ่มีแนวกินแล้วก็ชุบนะ
<laughs> บ่ธรรมดา
ชุบหญ้ากินแล้วบัดนี้พี่น้อง
สูบหญ้ากินแทนข้าวบ่
แทนข้าวอันนี้ ข้าวก็แข็งพี่น้องเอ้ยชื่อข้าวก็ได้
โดย โลเขาได้สาซื้อข้าวนะ
มันตัวแข็งๆไง ตัวแข็งหันตั้งแต่เพิ่นนำมาขึ้นเฮือน
อืมยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ มันพอได้กินอยู่พี่น้องอดจ้า
โดย
คนของคนเนาะบ่สิคอยกินข้าวก็ได้
กินสองคนเนาะบ่ค่อยเปลืองดอก
งาน งาน
อืม
ลูกยาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ลูกให้มันตายพี่น้อง
<laughs>
มันตายแล้วสบายจังนะ มันวิถางมันแค่อยู่
โดย ทำความสะอาดไปทีละเล็กละน้อยหั้นแหละเนาะเราบ่ค่อยมีเวลาอยู่
แม่น แม่น
ส่วนหลายก็มีแต่หาเฮ็ดเวียกพี่น้อง
แม่น
เวลาอันอยู่เรือนนี่ส่วนน้อย
แม่น
อยู่หน่อยก็สงกรานต์นี่เพิ่นบ่พักบ่เฮ็ดตลอดบ่ <laughs> อืม
ไปตลอด
เดี๋ยวว่า
ผู้ใดหอนยานดำหน้าไปแล้วบัดนี้
ยามดำนาก็ไปดำนาบ่
อืม
อืม
ยามเฮ็ดทานนี่ยันบ่เฮ็ดดอกทานนี่ฉันลายนี่
เนาะ
เฮ็ดเวียกบ่ตอกตกแตกไปนี่
เฮ็ดแบบนี้ก็พอได้อยู่ดอกสองคนแหละ
อืม
อืม
เฮ็ด
เพิ่นลกหญ้าพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเอิ้นหญ้าอิหยังเนาะ
จัก
เกิดขึ้นหลายหลาย
หญ้าปักควายคือว่าได้
โดย <laughs> เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาทางบ้านสายบุญคือเก่าเนาะตอนแรกว่าสิแวะหาป้านางค่ะว่าเพิ่นยังบ่ทันมา <laughs> ก็เลยแวะมาหาเอื้อยสาเพิ่นก่อนว่ะโดยเอามื้อหน้าเฮาสิมาแวะหาใหม่เด้อ
โดย
น้องเนาะก็เพิ่นก็ตอนแลงสิไปยายแล้วก็หัวแม่นบ่
แม่น
โดยมาตอนนี้ก็เพิ่นก็ล้างถ้วยล้างหยัง ทำความสะอาดเรือนเพิ่นเนาะ โดยเอาสบายดีเด้อสาเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง